สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา setting เล่นลูก สอง เอ นะครับ ซึ่งโยโย่ที่ผมเอามาเซตวันนี้ก็คือรุ่นวินบอลนะครับผมเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งวันนี้ผมจะทำสลับสีกันแบบนี้นะครับ โอ้เท่เลยนะครับ เอา สอง สีมารวมกัน ขั้นตอนแรกนะครับผมล้างลูกปืนก่อนนะครับ ใช้รอนสันแล้วก็เทให้ท่วมแบบนี้เลย อ่าแล้วพอล้างเสร็จแล้วคีบออกมาตากให้แห้งครับ ใช้ทิชชู่นะครับซับพวกแบริ่งแล้วก็ spacer ให้แห้งดีเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เช็ดนะครับพวกตามแกนตามซอกนะครับที่มีคราบน้ำมันต่างๆนะ spacer ที่ผมใช้นะครับเป็นสีแดงกับน้ำเงินนะครับต่อ หนึ่ง ลูกนะครับจะใส่สีน้ำเงินข้างหนึ่งแล้วก็สีแดงข้างหนึ่งครับแบบนี้เลย ก่อนใส่แบริ่งเนี่ยอย่าลืมปั่นให้แห้งดีนะครับผมหาอะไรจิ้มเข้าไปแล้วก็ปั่นๆให้แห้งเลยครับสำหรับใครที่ชอบสายหยอดน้ำมันเนี่ยเราใช้น้ำมันโยโย่นะครับหยอดตรงแกนนะครับตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งหยดเท่านั้นอย่าใส่เยอะนะครับแล้วก็ระวังโดนตัว star ด้วยครับอ่าเสร็จแล้วครับผมนี่สีผสมที่ผมได้วันนี้นะครับเชือกโยโย่ที่ผมใช้รอบนี้นะครับเป็น Original Throw นะครับสีขาวแบบ Type Slim นะครับเป็นเชือกที่เหมาะมากๆเลยกับการเล่นประเภท Looping หรือ สอง เอ ครับผม คล้องเชือกเข้าไปแบบนี้แล้วก็ปรับเกลียวให้พอดีนะครับผมเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ setting ลูก สอง เอ ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวเราไปดูผมเล่นกันเลยครับ